สวัสดีค่ะ ลืมกระดิ่งนะ
ขอให้รวยปังปัง
ขอให้ดังเปรียงเปรียง ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป
ขอให้คน
เฮ้เฮ้ กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วย โอเค ภาพชัดเสียงชัดนะคะ
ไร้โรคาทั้งชาตินี้ชาติ
ภาพชัดเสียงชัดมากนะคะ
ใครทำการขาย
เฮ้เฮ้
ให้ขายดีขายดี
ขายดีขายดี
ใครเป็นหนี้
ขอให้หมดเร็วไว
หากว่าใครคิดเงิน
ขอให้จงได้เงิน หากใครคิดทอง ขอให้ทองเต็มให้
หากว่าท่านนอนหลับ
ขอให้จงฝันดี ตื่นมาอีกที ขอให้ชีวิตจงสดใส ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ
จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใดๆจงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี
<laughs> มีผู้
ปังปังปัง ดังเปรียงเปรียงเปรียง
ตามด้วยชื่อเสียงต้องไปทุกที่
จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยปังปัง
ขออนุญาตแชร์แบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวนะคะ
ขอให้มีชื่อเสียง ยิ่งยิ่งขึ้นไป ขอให้คนจนจน
เฮ้เฮ้
กลายเป็นคนรวย ขอให้บุญหนุนช่วย ชีวิตปลอดภัย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ ใครเข้ามาแล้วนะคะ ทักทายกันได้เลยนะคะ คุณจอยขออนุญาตแบ่งปันตัวเองสักครู่เดียวค่ะ จบเพลงนี้เดี๋ยวเราเริ่มกันเลยนะคะ
ขออวยพร
ให้คนทุกๆคน จงผ่านพ้นทุกวิกฤตใด
จงมองโลกในแง่ดีเข้าไว้
ๆ เดี๋ยวอะไรมันก็ดีดีดี
รวยปังปังปัง ดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียง
ต้องไป ทุกที
จะทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย รวยปังปังปังดังเปรียงเปรียงเปรียงตามด้วยชื่อเสียงก็ไกลทุกที จะ
ทำอะไรให้สำเร็จด้วยดี
จะทำอะไรให้สำเร็จทุกที
ใครที่อยู่ตรงนี้
ขอให้รวยขอให้รวย รวยปังปังปัง
สักครู่เดียวค่ะ ทำไมยังไม่มา อ่ะจบแล้วขออนุญาตปิดเพลงนะคะขอบคุณเสียงเพลงของแม่ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้นะคะ ขออนุญาตแป๊บเดียวนะคะ แชร์ไปหรือยัง สักครู่เดียวค่ะ โอ้ย <laughs> สักครู่เดียวนะคะแชร์ผิด <laughs> ค่ะโอเคสวัสดีค่ะสวัสดีค่ะแชร์ไปผิดที่นะคะทุกคน ต้องแชร์ใหม่ <laughs> อะไรเกิดขึ้นนะคะดีมากเสมอนะคะสวัสดีค่ะ สวัสดีนะคะคนที่เข้ามาแล้วนะคะกล่าวทักทายกันได้เลยค่ะ กด หัวเราะกดหน้ายิ้มมารัวๆได้เลยนะคะ สักครู่เดียว <laughs> จอยตลกมาก <laughs> โอเคเรียบร้อยนะคะ สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะครูจอยสังจิตพิชิตร้อยล้านนะคะวันนี้ครูจอยมาไลฟ์ในเพจของครูจอยสังจิตพิชิตร้อยล้านนะคะขอบคุณคนที่เข้ามารับชมและรับฟังนะตอนนี้แล้วก็ กล่าวคำว่าสวัสดีสำหรับคนที่เข้ามาฟังย้อนหลังด้วยนะคะวันนี้นะคะครูจอยขอมาสั้นๆนะคะอ่าขอมาสั้นๆนะคะขอบคุณหัวใจรัวๆนะคะขอบคุณมากๆเลยนะคะขอบคุณเสียงเพลงของแม่ครูสิตาพรสวรรค์ปั้นเองได้ด้วยนะคะวันนี้นะคะโอ้โห ฝนตกหนักอย่างแรงมากเลยนะคะดีที่ช่วงนี้ฝนหยุดนะคะแล้งแล้วด้วยนะคะเลยทำให้สัญญาณนะคะโอเคเลยค่ะทุกคนอ่า ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะครูจอยจะมาไลฟ์ทุกคืนนะคะ เพื่ออะไรคะเพื่อฝึกฝนตัวเองนะคะเพื่อทำให้ตัวเองเอ่อเขาเรียกว่าไปต่อนะคะไปต่อในสิ่งที่เราเราปรารถนาที่เราจะทำเพราะเรามีความเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวเองนะคะนี่นี่คือหัวข้อในวันนี้นะคะก่อนที่ครูจอยจะเข้าเนื้อหาเนาะครูจอยขอเล่า story ของตัวเองนิดนึงนะคะทุกคนอ่าครูจอยก็มี story นะคะในอดีตนะคะครูจอยเป็นคุณครูสอนเด็กอนุบาลนะคะเด็กอนุบาลวัย สามถึงห้า ปีนะคะครูจอยสอนด้วยกันทั้งหมดนะคะสิบเอ็ด ปีนะคะหลังจากนั้นลาออกมาเป็นแม่ค้าแม่ขายเป็นแม่ค้าขายโรตีนะคะแล้วก็ครูจอยขอขอบคุณนะคะธุรกิจที่ครูจอยทำในอดีตนะคะเป็นธุรกิจเครือข่ายนะคะขอบคุณธุรกิจเครือข่ายมากๆนะคะที่ทำให้ครูจอยเป็นคนที่ เป็นเฉพาะคุณครูนะคะเป็นคุณครูอย่างเดียวนะคะแต่พอเราทำธุรกิจเครือข่ายมันทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตเราเติบโตแบบก้าวกระโดดนะคะขอบคุณธุรกิจเครือข่ายที่ทำให้ครูจอยมีพื้นฐานในการที่ รู้จักนะคะนิสัยของคนรู้จักพฤติกรรมของคนรู้จัก มนุษย์ที่อยู่ในโลกใบนี้นะคะซึ่งมีลักษณะแตกต่าง แตกต่างแบบไหนคะครูคะแตกต่างไม่ว่าจะเป็นลักษณะนิสัยนะคะ ความจริงใจนะคะ ความเป็นผู้ใหญ่ความเป็นเด็กกว่าคือตรงนี้เราจะได้หมดเลยนะคะครูจอยขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับธุรกิจเครือข่ายนะคะธุรกิจเครือข่ายเป็นธุรกิจที่ดีมากๆนะคะครูจอยไม่เคยแอนตี้กับธุรกิจเครือข่ายขอบคุณด้วยซ้ำที่ทำให้ครูจอยมีความรู้สึกว่าในสิ่งที่ครูจอยปรารถนาครูจอยได้หมดเลยนะคะแต่มาณวันนี้ณจุดนี้ครูจอยทำอะไร ครูจอยเป็นคนที่เปิดโอกาสนะคะรับสิ่งใหม่ให้กับตัวเองนะคะเพื่ออะไรคะเพื่อตัวเราเองเพื่อพัฒนาตัวเราเองนะคะไม่ใช่ว่าคุณเรียนหนังสือจบแค่ป.ตรีหรือจบแค่ ได้รับใบปริญญามามันจบแค่นั้นมันไม่ใช่ค่ะทุกคน สิ่งนั้นคือสิ่งที่เราประสบความสำเร็จในช่วง ก้าวอายุหนึ่งแค่นั้นเองนะคะมันไม่สามารถการันตีในการที่เราจะทำงานอะไรก็แล้วแต่ที่เราชอบได้ครูจอยเป็นคนที่ตามหาความฝันในสิ่งที่ตัวเองอยากรู้ในสิ่งตัวเองเป็นพูดง่ายๆก็คือตัวตนของเราจริงๆเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไร เราไม่รู้ว่าเราต้องการสิ่งไหน เราไม่รู้ว่าเราทำธุรกิจอะไรที่มันมันใช่สำหรับตัวเรานะคะแต่วันนี้ครูจอยมีความรู้สึกว่าในอดีตกับปัจจุบันนะคะโรคมาพร้อมกับโลกที่ก้าว ก้าวผ่านแบบก้าวกระโดดมากๆถ้าคุณไม่เปลี่ยนวันนี้ แล้วเมื่อไหร่จะเปลี่ยนครูจอยไม่ได้บอกใครนะครูจอยไม่ได้ว่าใครด้วยครูจอยบอกตัวเองเตือนย้ำตัวเองเสมอว่าเราต้องเป็นคนที่ทันเทรนด์ของโลกเราต้องเป็นคนที่ พูดง่ายๆคือต้องก้าวให้ทันโลกที่เปลี่ยนไปตามกาลเวลาปัจจุบัน โรคมันมากับโรคแต่ก็มีวิกฤตนะคะมีวิกฤตที่จะทำให้เรานะคะทำสิ่งที่เราชอบที่เราใช่ที่มันคิดว่าเฮ้ยนี่นี่แหละคือสิ่งที่เราตามหามาตลอดชีวิตแล้ววันหนึ่งครูจอยก็กระโดดกระโดดเข้ามาอยู่ในโลกออนไลน์นะคะทั้งที่ตัวเองไม่เคยไลฟ์สดนะคะไม่เคยสร้างวิดีโอสั้นๆด้วยไม่เคยทำ มีแค่โพสต์ ไปตามภาษาคนที่ไม่ไม่รู้อะไรเลยสักอย่างนะคะขอบคุณตัวเองที่ที่มีนะวันนี้ได้นะคะขอบคุณพี่ติ๋มนะคะ อดีตที่เป็น downline ด้วยกันนะคะบอกว่าให้ไปดูคลิปมหากาพย์ยี่สิบเอ็ดวันของแม่ครูสิตาสิบางทีแสงเล็กๆที่ปลายอุโมงค์ที่ครูจอยตามหามันอาจจะใช่ก็ได้ทุกคนเชื่อไหมครูจอยครูจอยรู้ปุ๊บครูจอยความรู้สึกตื่นเต้นมากแล้วก็มาดูนะคะดูแล้วก็ทำตาม คือไม่ไม่ได้รู้ว่าแม่ครูสิตาคือใคร แต่เคยเห็นแวบๆนะคะแวบๆผ่านเวลาเราฟีด Facebook นะคะแม่ครูจะออกมาเต้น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 เราก็ไม่รู้ว่าผู้หญิงคนนี้เขาเป็นยังไงคือเราไม่รู้เห็นไหมคะสิ่งที่เราไม่รู้ใช่ว่าเราจะศึกษาเรียนรู้ไม่ได้ไม่จริงหรอกค่ะมันอยู่ที่เรามองหาและเรามองเห็นถ้าสิ่งนั้นมันใช่นะคะสิ่งนั้นมันใช่มันก็จะใช่นะคะทุกคนถ้าสิ่งนั้นมันไม่ใช่สำหรับคุณมันก็ไม่ใช่เหมือนกันนะคะวันนี้ครูจอยถีบตัวเองออกมาหน้ากล้องถีบตัวเองออกมาเป็นเป็นผู้เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบานนะแล้วทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราอยากแบ่งปันอะในสิ่งที่เราทำอยู่เราอยากแบ่งปันอะครูจอยทำงานนะทุกคนทำทุกอย่างนะคะไม่ใช่ปรารถนาเฉพาะเรื่องเงินนะแต่ครูจอยตามหาสิ่งที่เราต้องการในชีวิตเราว่าเราต้องการอะไรนะคะสิ่งที่เราต้องการมากที่สุดก็คือการทำงานแบบ เขาเรียกพัฒนาตัวเองนะคะครูจอยเป็นคนที่พัฒนาตัวเองนะทุกคนอ่าหน้าตาแบบนี้ไม่สะไม่สวยไม่ว่าแต่ครูจอยเป็นคนที่พัฒนาแล้วก็เรียนรู้ทุกอย่างที่ครูจอยเรียนรู้มันจะมีผลลัพธ์เสมอนะคะไม่ว่าใครล่ะค่ะไม่ว่าคุณทำสิ่งไหนก็แล้วแต่ทุกสิ่งที่คุณทำมันจะมีผลลัพธ์ตามมาเสมอขึ้นอยู่กับว่าคุณลงมือทำ ในสิ่งที่คุณอยากทำนานแค่ไหนนะคะสำหรับธุรกิจออนไลน์นะคะครูจอยเองก็เป็นมือใหม่เหมือนกันนะคะไม่ได้พูดเก่งจ๋าแบบนี้นะคะในอดีตครูจอยก็พูดแบบเขาเรียกว่างูปลาปลาคือไม่รู้อะไรเลยเพราะเราไม่รู้ว่าเราไม่รู้อะไรเลยนะคะหลังจากนั้นนะคะครูจอยนะคะผันตัวเองออกมาหน้ากล้องทุกวันนะคะโดยการนะคะที่เราเรียนรู้ก่อนเห็นไหมคะวันนี้เข้าหัวข้อเลยนะเข้าหัวข้อเลยนะคะเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวเราเองนะคะครูจอยไม่ได้บอกใครแต่ครูจอยบอกตัวเองว่าเราต้องมีความเชื่อมั่นในตัวเองไม่ว่าเราทำอะไรต้องมีความเชื่อมั่นมาอันดับแรกถ้าคุณไม่มีความเชื่อมั่นคุณไม่มีทางทำได้ เพราะเราจะลังเลสงสัย จะไปต่อดีไหมจะหยุดดีไหมหรือไม่ไลฟ์ดีไหมถามว่าครูจอยไหมไหมมีค่ะทุกคนบางทีครูจอยมีความรู้สึกว่าเฮ้ยวันนี้ไม่อยากไลฟ์ แต่ในใจ อีกอีกอีกหนึ่งนะ <coughs> ขอโทษค่ะ อีกอีกหนึ่งความคิดหนึ่งบอกว่าไลฟ์สิ ไลฟ์สิ ไลฟ์สิอ่ะจนออกมาไลฟ์นะคะเห็นไหมว่าในร่างของเราหนึ่งร่างมันจะมีสองบุคลิกมันจะมีสองความคิดคือใช่กับไม่ใช่ทำหรือไม่ทำทำดีไม่ทำดีทำดีไม่ทำดีมันจะโต้แย้งกันแบบนี้จนมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเราต้องทำนะเราต้องออกมานะมีคนรู้มีคนรอเราอยู่นะเรามี เอฟ ซี ของเรานะอ่าเรามีคนของเราเสมอนะอ่าถามว่าวันนี้ทำแล้วได้อะไรหนึ่งค่ะได้ความสุข ได้ความสุขความสนุกเบิกบานได้ความรู้ใหม่ได้มีความรู้สึกว่าตัวเองตัวเองพัฒนาได้เรื่อยๆตัวเองพูดเก่งขึ้นเราพูดแบบ happy ไม่ใช่พูดแบบ กดดันหรือ เธอต้องทำนะไม่ใช่ค่ะครูจอยออกมาด้วยความสนุกเบิกบานด้วยความจริงใจที่อยากจะออกเห็นไหมคะเมื่อไหร่ที่เรามีความเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวเองมากพอคุณก็กล้าที่จะออกมาหน้ากล้อง ออกมาเพื่อใครออกมาเพื่อตัวเองออกมาเพื่อแบ่งปันสิ่งที่เราเจอออกมาเพื่อแบ่งปันในสิ่งที่เราทำนะคะวันนี้ครูจอยขายอะไรครูจอยไม่ได้ขายอะไรครูจอยขายตัวตนของตัวเองนะคะถามว่าสิ่งที่ครูจอยทำนะคะครูจอยบอกได้เลยว่าครูจอยไม่ได้มาขายอะไรในเพจนี้แต่ครูจอยมาแบ่งปันสิ่งดีๆถ้าถามว่าครูจอยขายอะไรคะครูขาครูจอยทำงานที่มีระบบนะคะครูจอยทำงานที่มีระบบรองรับซึ่งเป็นระบบที่มันสุดยอดนะคะเพราะในอดีตครูจอยทำธุรกิจเครือข่ายเขาก็มีระบบรองรับนะคะทำให้เรามีความสุขเราทำงานง่ายทำงานคล่องนะคะถ้าคุณเป็นแม่ค้าออนไลน์มือใหม่นะคะครูจอยแนะนำนะคะคุณขายขายขายคนเดียวอ่ะ กับคุณขายและมีทีมขายด้วยอ่ะมันแตกต่างกันค่ะทุกคนมันไม่สามารถเป็น passive ได้ เราไม่สามารถหยุดทำและเรามีรายได้ได้นะคะการขายโรตีเหมือนกันครูจอยขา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 ยวันไหนครูจอยหยุดขายครูจอยก็ไม่ได้เงินถูกต้องไหมคะแต่สิ่งที่ครูจอยปรารถนาเลยคือครูจอยทำทำตอนนี้อาจจะเหนื่อยหน่อยทำตอนนี้อาจจะไม่มีทีมทำตอนนี้เราอาจจะสร้างทีมยังไม่ได้นะคะคุณอย่าเพิ่งท้อนะคะอย่าเพิ่งท้อไปต่อ ถ้าเรายังไม่ไม่ไม่ยังมียังไม่ได้มีผลลัพธ์ให้คุณเรียนรู้ ด้วยการคุณหาไอดอลของคุณให้เจอหาไอดอลประมาณห้าคนแต่สำหรับครูจอยครูจอยมองแค่คนเดียวก็คือแม่ครูสิตาพรสวัสดิ์ปั้นเองได้เพราะครูจอยได้เจอในสิ่งที่มหัศจรรย์ที่สุดมันเป็นเรื่องราวปาฏิหาริย์ที่เกิดขึ้นเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะในสิ่งที่ครูจอยเจอครูจอยมีความรู้สึกว่าสิ่งที่เราตามหามาตลอดชีวิตกับ สิ่งที่เราทำมาตลอดชีวิตนะคะมันมีผลลัพธ์อะไรเท่ากับว่าเรายังไม่เจอแต่วันนี้ณตอนนี้ครูจอยเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่เรานะคะ เจอไอดอลที่มันใช่สำหรับตัวเรา นะคะคุณก็ลงมือทำตามแกะรอยเขาเขาทำอย่างไรเขาทำวิธีไหนเขาทำอย่างไรประสบความสำเร็จเขาทำอย่างไรเขาถึงมีเงินภายในไม่กี่เดือนนะคะ เรานะคะต้องเรียนรู้เราต้องเป็นผู้เรียนรู้นะคะเรียนรู้เสร็จคุณต้องลงมือทำการลงมือทำนะคะไม่ใช่ทำทำทำหยุดหยุดหยุดทำทำไม่ใช่นะคะการเรียนรู้ลงมือทำคุณต้องทำแบบสม่ำเสมอถี่บ่อย ซ้ำถี่บ่อยนะคะออกมาทุกวันนะคะออกมาเพื่อใครออกมาเพื่อให้เรามี เอฟ ซี ของเราออกมาเพื่อให้ในสิ่งที่คนติดตามเราวันนี้ยังไม่มีคนดูไม่เป็นไรแต่เราออกมาด้วยความสนุกสนานเบิกบานด้วยความรู้สึกว่าฉันมั่นใจมากพอที่จะพูดนะคะสักวันหนึ่งก็จะเป็นวันของเรานะคะ สำหรับไลน์นี้นะคะแพงมากๆเลยค่ะทุกคน ใครได้เข้ามาฟังนะคะครูจอยบอกเลยว่าโชคดีมากๆนะคะ วันนี้นะคะครูจอยขอแบ่งปันสิ่งดีๆนะคะขอบคุณคนที่กดไลค์กดแชร์กดแบ่งปัน แล้วก็แชร์ไปตามหน้า Facebook นะคะ หรือแชร์ไปตามกลุ่มต่างๆครูจอยขอขอบคุณมากๆนะคะ ใครที่ได้ฟังคลิปนี้นะคะ ขอให้นำสิ่งดีๆไปใช้นะคะ อย่าลืมนะคะว่าให้เราเชื่อมั่นเชื่อมือเชื่อถือเชื่อใจในตัวเองก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะไปให้คนอื่น เราต้องให้ตัวเองก่อน ก่อนที่เราจะขอบคุณคนอื่น เราขอบคุณตัวเราเองก่อน บอกรักตัวเองก่อน กอดเขาเสมอนะคะ กอดเขาบ่อยๆนะคะ เพราะคนที่อยู่กับเราตลอดชีวิตและตลอดเวลาทุกวินาทีคือตัวเราเอง เพราะฉะนั้นรักตัวเองให้มากๆนะคะอ่าสำหรับวันนี้นะคะครูจอยพูดไม่หยุดเลยนะคะ โอ้ตื่นเต้นนะคะเหงื่อโชกโชกไปหมดแล้วนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะสำหรับวันนี้ขออนุญาตไปก่อนนะคะ เจอกันคลิปต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ